อะนุมัดชังสมาจะเร ควรทำการให้พอเหมาะพอดี พุทธศาสนสุภาษิตนี้มีความหมายที่ลึกซึ้ง และมีความสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันของเรา เป็นหลักธรรมในพระพุทธศาสนา เป็นส่วนหนึ่งของทางสายกลางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งเป็นหลักการที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้หลีกเลี่ยง ทั้งความสุดโต่งด้านหนึ่ง และความสุดโต่งอีกด้านหนึ่ง ควรทำการให้พอเหมาะพอดี หมายถึงการดำเนินชีวิตด้วยการมีสติและปัญญา ไม่ทำอะไรมากหรือน้อยเกินไปจนขาดความสมดุล การทำให้พอดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทำให้น้อยที่สุดหรือมากที่สุด แต่หมายถึงการทำให้พอเหมาะกับสถานการณ์และความจำเป็น การปฏิบัติตามหลักการนี้จะช่วยให้เรา ไม่ตกอยู่ในความทุกข์จากการทำงานหนักจนสุขภาพเสีย หรือจากการเกียจคร้านจนขาดประสิทธิภาพในชีวิต ทั้งยังช่วยให้เรามีความสุขและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ตัวอย่างที่ชัดเจนของการปฏิบัติตามสุภาษิตนี้ อย่างเช่นเมื่อเราทำงานเราควรทำอย่างเต็มที่ และเต็มความสามารถ แต่ก็ไม่ควรให้การทำงานนั้นมาทำลายสุขภาพ หรือความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เราควรให้เวลาแก่ครอบครัว และตนเองในด้านการพักผ่อนและการบำรุงสุขภาพ ในเรื่องของการใช้จ่าย การใช้เงินอย่างพอเหมาะพอดี คือการใช้จ่ายที่คำนึงถึงความจำเป็น และความสามารถในการหาเงินของเรา ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยจนเกินไป และไม่ขี้เหนียวจนทำให้ตนเองหรือครอบครัวขาดแคลน สรุปแล้วควรทำการให้พอเหมาะพอดี เป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เพื่อให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และไม่ตกอยู่ในความทุกข์จากการกระทำที่ไม่สมดุล การมีสติและปัญญาในการตัดสินใจ จะช่วยให้เราสามารถปฏิบัติตามหลักการนี้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ